สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาติดตามจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ที่เราทำไว้นะครับเนาะ เมื่อวานอัดไปคลิปหนึ่งแล้วแหละนะครับแต่เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนะเลยไม่นำเสนอสู่เพื่อนๆนะครับในรูปแบบรูปแทนเนาะ นี่ครับวันนี้ จุลินทรีย์จาวปลวกของเราเดินดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยครับ นี่ดูก้อนนี้ นี่เดินทั้งลูกแล้วเห็นไหมครับ ถ้ามี อุณหภูมิวัดในนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยร้อนมากเพื่อนๆดูจาก ไอน้ำเนี่ยนะครับ แปลว่า กิจกรรมของจุลินทรีย์นะครับนี่คายน้ำเยอะมากนะครับ ไอน้ำเต็มถังไปเลยครับ แล้วก็ร้อนมากนะครับ ถ้าหน้าหนาวนี่นะครับ เพื่อนๆเนาะทำจุลินทรีย์ใช้เองเนี่ย ไม่ต้องก่อไฟผิงนะครับ <laughs> อยู่ในถังจุลินทรีย์ก็สามารถรักษาความอุ่นของร่างกายได้นะครับ อ่ะพาเพื่อนๆมาดูนี่นะครับ ลักษณะการเดินของจุลินทรีย์เห็นไหมครับ เขาก็จะเดินไปทั้งก้อนอย่างนี้นะครับเนาะ แล้วก็เราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ จนกว่ากิจกรรมจุลินทรีย์ของเขาเนี่ย สงบลงคืออุณหภูมิในนี้ก็จะลดลงนะครับ แล้วเชื้อก็จะเดินทั่วจุลินทรีย์พอดีนะครับ ทั่วทั่วก้อนอาหารพอดีเนาะ เหตุผลที่เราปั้นเป็นก้อนกลมๆเพื่อนๆเห็นไหม จะมีพื้นที่สัมผัสอากาศเยอะขึ้นนะครับนี่เห็นไหมครับพื้นที่สัมผัสอากาศเยอะขึ้นนะ ก็จะทำให้เชื้อจุลินทรีย์เดินได้ดีมากขึ้นนะครับ นี่ก้อนใหญ่ๆนะครับ นี่ดูโอ้ก้อนใหญ่ๆ นี่ก้อนเล็กๆนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะค่อยๆอย่างนี้แล้วเขาก็จะกินออกไปเป็นวงกว้างเรื่อยๆนะครับ ทบทวนเพื่อนๆเนาะอาหารที่เรามีในนี้ครับ ก็จะมีข้าวสุกนะครับรำ แล้วก็ตัวจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ที่เราไปขุดมาวันนั้นเนาะ นี่นะครับ ขุดครั้งเดียวครับทำร้าย ปลวกครั้งเดียวเนี่ย เราสามารถ ต่อจุลินทรีย์ไปแบบอนันต์เลยนะครับ ไปได้เรื่อยๆนะ และลักษณะอย่างหนึ่งนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกคือจาวปลวกแต่ละที่เนี่ยนะครับ ลักษณะของการเดินของจุลินทรีย์เนาะหรือตัว เส้นใยพวกนี้จะมีความแตกต่างกันด้วยนะครับ จึงแสดงเห็นว่าเห็ดปลวกบางที่เนี่ยก็ดอกเล็ก ดอกกลางดอกใหญ่มากนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนใช้จุลินทรีย์หลายๆที่มาทำแล้วกันนะครับ แต่ของเราเนี่ยทำแบบเร่งด่วนเนาะใช้ที่เดียวนะครับ ก็จะเห็นว่าการเดินของเชื้อเป็นแบบเดียวนะครับ แสดงว่าบริเวณนี้นี่เนาะปลวกเนี่ยมีเชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปลองขุดที่อื่นมาโรยๆในนี้ดูนะครับ ดูว่าการเดินของเชื้อจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาติดตามวันที่สามนะครับ ของการทำเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกของบ้านพันไม้พอเพียงเห็นไหมครับเริ่มแห้งแล้วเมื่อกี้ยังเปียกแฉะอยู่เลย กิจกรรมจุลินทรีย์นะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ในการทำจุลินทรีย์จาวปลวกใช้เอง ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มาดูว่าร้อน